สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนมีนาคม 2568 กันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีมังกร คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะ ใช้จ่ายเงินเยอะใช้จ่ายเงินดุเลยนะคะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะมีเหตุที่ต้องใช้จ่ายเยอะแยะเนี่ยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่ระวังในการใช้จ่ายเงินเนี่ยมันก็ ไม่ดีนะคะมันก็จะรั่วไหลเพราะฉะนั้นเราต้องบริหารจัดการเรื่องการเงินการทองให้ดีนะคะการเงินก็อาจจะ ใช้จ่ายไปกับการเดินทางก็ได้นะคะ ไปกับการติดต่อการเข้าสังคม มีการใช้จ่ายกันเยอะแยะหลากหลายนะคะ รวมทั้งสิ่งที่มองเห็นก็คือ เจ้าชะตาก็ยังมุ่งมั่นฝักใฝ่ในการหาเงินหาทองด้วยถึงแม้จะมีการใช้จ่ายเงินเยอะนะคะ แต่ตัวเราก็หาเงินไม่ได้ขาดนะคะก็ยังมีความตั้งใจที่จะทำ ในสิ่งที่ ตัวเองรับผิดชอบอยู่ ทีนี้ ในเดือนนี้นะคะในเดือนนี้ดาวอังคารค่ะเขาจะโคจรแบบปกติแล้วนะคะเขาพักองศามาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนแล้วก็สิ้นสุดวันที่13มีนาคม นะคะดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะอยู่ในเรือนอริ แต่เริ่มโคจรดีแล้ว นะคะเพราะฉะนั้น ปัญหาหรือที่เกี่ยวพันกับบ้านหรือรถ อะไรเนี่ยนะคะมัน มีอุปสรรคมีปัญหามีความติดขัดอยู่ตรงจุดนี้เนี่ยนะคะ มันก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะคะแต่ว่ามันก็จะเริ่มดีขึ้นมันเริ่มจะหาแนวทางหาการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆได้นะคะ แล้วก็มีหนทาง ที่จะเหมือน แก้ไขในสิ่งเหล่านี้ได้นั่นเอง วันที่14มีนานะคะวันที่14 13เริ่มปกตินะคะดาวอังคาร14ดาวอาทิตย์เนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะโคจรเข้าสู่เรือนสหัชชะเห็นไหมคะ มรณะเข้าสู่สหัชชะ ช่วงนี้ต้องระวังการติดต่อการสื่อสาร การเดินทางอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหา นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีดาวผู้ช่วยก็คือดาวศุกร์ดาวคู่สมพล ดาวพุธ ดาวคู่ปัญญา นะคะแต่ว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยแล้วก็ไม่ค่อยถูกกับดาวราหู ต้องระวังการใช้จ่ายเงินเนี่ยนะคะอาจจะหมดเปลือง ไปกับการเดินทาง กับพี่น้องกับคนในครอบครัวเยอะหน่อยหรือระวังคนไปหยิบยืมได้ด้วยนะคะ แล้วก็เงินนี้ก็อาจจะใช้ใน เขาเรียกว่า เกี่ยวกับการปรับปรุงปรับเปลี่ยนงานอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องใช้เงินได้ด้วยนะคะ ต้องสัมพันธ์กันทีนี้สิ่งที่เห็นก็คือดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือน ปุตตะและดาวเจ้าเรือนกัมมะเป็นมหาอุดนะคะเป็นมหาอุดค่อนข้างเด่นอยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยนะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีงาน ที่ประสบความสำเร็จได้ดี งานมีชื่อเสียงงานที่ถ้าอยู่เบื้องหลังออนไลน์หรือส่งออกหรืออะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะเด่น เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ดีเนี่ยนะคะแต่เมื่อมีดาวอาทิตย์มากวนหน่อยเนี่ยนะคะมันก็อาจจะ ต้องระวังความผิดพลาด อะไรบางอย่างที่เกี่ยวพันกับการงานได้นะคะ แต่อย่างไรก็ดีถ้าคุณทำงานกับสิ่งที่กล่าวมาเนี่ยก็ค่อนข้างเด่นเลยนะคะค่อนข้างที่จะดี เพราะว่าเป็นดาวการงานของคุณโดยตรงด้วยนะคะ ทีนี้ พอวันที่14ผ่านไปวันที่16เนี่ยนะคะดาวพุธโคจรถอยหลังเขาพักองศาตั้งแต่วันที่10พอวันที่16เขาถอยหลังเข้ามาอยู่ในเรือนกระดุมพระ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนอริและดาวเจ้าเรือนสุภะเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้น การเงินเนี่ยนะคะอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือเกิดความติดขัดอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่ามีปัญหาเนี่ยก็เลยทำให้เราเนี่ยบางทีเนี่ยการได้เงินได้ทองมาเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่ได้ตรงตามที่เราคิด นะคะไม่ได้ตรงตามที่เราคิดมันก็อาจจะมีปัญหามีความติดขัดบ้างนะคะ แล้วก็ สิ่งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะ เราก็จะต้อง ใช้เงินในการปรับปรุงปรับเปลี่ยนใช้เงินมากในการแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวพันกับการงานนะคะ อันเนี้ยก็สำคัญนะคะสำคัญคุณก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเงินให้ดีๆนะคะสำหรับคนลัคนาราศีมังกรนะคะ ต่อไปนะคะถ้าเกี่ยวพันกับความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นนะคะ ความรักดาวศุกร์เป็นมหาอุดเนี่ยนะคะอยู่ในเรือนสหัชชะ ก็จะเด่นเนี่ย ความรักคนโสดคนรอคอยแฟนก็อาจจะพบรักเป็นเพื่อนฝูงเป็นมิตรสหายเนี่ยนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะอาจจะพบรัก จากการเป็นเพื่อนมาก่อนอย่างนี้ก็ได้ หรือ ก็เป็นคนในที่ทำงานอย่างนี้ก็ได้นะคะ สำหรับคนโสดส่วนคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วความรักก็ค่อนข้างที่จะดี นะคะก็อาจจะได้มีการเดินทางร่วมกันหรือทำงานร่วมกันนะคะอาจจะต้องทำอะไรร่วมกันนะคะเพื่อ เหมือนเกี่ยวพันกับสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบนะคะมีหน้าที่ร่วมกันที่จะต้องทำด้วยกันนั่นเองนะคะ ส่วนพอปลายเดือนเนี่ยนะคะก็จะมีดาวเกตย้ายอีกครั้ง ดาวเกตจะย้ายเข้าสู่เรือนมรณะ นะคะราศีสิงห์ในวันที่ 28 มีนาคมนะคะช่วงเนี้ย คุณก็ต้องระวังการใช้จ่ายเงินให้มากนะคะก็เป็นช่วงที่คุณ จะต้องใช้จ่ายเงินค่อนข้างสูงหลากหลายนะคะในการแก้ไขปัญหาต่างๆและในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทอง แล้วก็แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง การงานของคุณด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็บริหารจัดการ เรื่องการเงินการทองของคุณดีๆแล้วคุณก็จะไม่ผิดพลาดนะคะไม่ผิดพลาด ส่วนเรื่องอื่นก็ดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายของเราด้วยนะคะก็จะเป็นสิ่งที่ดีในเดือนนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วก็หวังว่าเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทาง อย่าลืมสร้างกุศลนะคะ ด้วยการไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากันนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ